ใครล่ะ
โบเบ ปรบมือแปะแปะปรบมือปรบมือแปะแปะ กินน้ำได้ลูกโอ้เก่งเก่งเก่ง โอ้โห
หมวกไป
ใครใส่หมวกอาบน้ำก็เท่เลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด รอก่อนครับเดี๋ยวรอน้ำก่อนนะป้าเตรียมน้ำไปแล้วยังร้อนอยู่ มาเรียนหนังสือกันตัวแรกคือตัว แมงกระพรุน
แมงกระพรุน
แมงกะพรุน
Jellyfish.
Jellyfish แมงกะพรุนเดี๋ยวพูดดิแมงตะปูนโอ้ใส่หมวกสระผมเท่ระเบิดเว้ย <laughs> ต่อไป หมูอุดอุด
หมู
หมู
Pig.
Pig หมู อุดอุด <laughs> ต่อไปแพะ
แพะ
แพะ
Goat.
Goat แพะ แบะ ต่อไป ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ภาษาอังกฤษ
Butterfly.
Butterfly ผีเสื้อ ต่อไป ผึ้ง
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 Bee.
Bee ผึ้ง bee ผึ้ง ครับต่อไป ม้า ม้า
ม้า
ม้า
Horse.
Horse ต่อไปหนู
หนู
หนู
Mouse.
เมา ไว้เสียงหนูเนี่ย ต่อไป A N มด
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 Ant.
อ่านมด มด โอ้คึกแต่วะ กินข้าวอิ่มแล้วเหรอมีพลัง
หม
ต่อไปหีมี
Bear.
แบ้หมี โอเค ต่อไปเป็ดกาบกาบ กาบกาบเป็ดกาบกาบ
เป็ด
เป็ด
Duck.
ดักเป็ด กาบกาบ ต่อไปแมว
แมว Cat.
Cat แมว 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 ต่อไปหอยทาก เอาพูดตามหอยทาก
หอยทาก Snail.
Snail หอยทาก ต่อไปนกอินทรี
นกอินทรี
นกอินทรีหาว
Eagle.
ขี้เกียจแล้วเหรอ ขี้เกียจเรียนแล้วเหรอหมดพลัง <laughs> หมดพลังคึกแล้ว ต่อไปกระรอก
กระรอก
กระรอก
Squirrel.
Squirrel สุดท้ายละปลาโลมา
โลมา
โลมา
Dolphin.
Dolphin ปรบมือ ปรบมือใครเก่งปรบมือแล้วปรบมือปรบมือกัปตันปรบมือปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะปรบมือ ปรบมือไม่ใช่ตบโต๊ะ จบ จบแล้วครับ รออาบน้ำ